Welcome back to the channel MotorAura Cadillac Escalade ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถ SUV ธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราพลัง และความยิ่งใหญ่ แบบอเมริกันตั้งแต่แรกเห็นรถคันนี้ก็สามารถดึงดูดทุกสายตาได้ทันทีไม่ว่าจะจอดอยู่หน้าห้างหรูโรงแรมระดับ ห้า ดาว หรือวิ่งอยู่บนถนนหลวง Escalade ก็สะท้อนถึงความมั่นใจความสำเร็จ และรสนิยมระดับพรีเมียม อย่างชัดเจนรถคันนี้ไม่จำเป็นต้องพยายาม เพื่อให้โดดเด่น เพราะมันเกิดมาเพื่อเป็นจุดสนใจอยู่แล้ว เมื่อมองจากภายนอก Cadillac Escalade ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งดุดัน และหรูหรา ในเวลาเดียวกันกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟเลดดีไซน์เฉียบคม และเส้นสายตัวถังที่คมชัด ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ทรงพลัง และทันสมัยขนาดตัวรถที่ใหญ่โตและฐานล้อยาวทำให้ Escalade ดูมั่นคง และสง่างามรายละเอียดโครเมียมและงานออกแบบที่ประณีตช่วยเสริมความพรีเมียม ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนี่คือรถที่ไม่ เพียงดูแพงแต่ดูมีเอกลักษณ์และทรงอิทธิพล เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสารความรู้สึกก็เปลี่ยนไปทันทีบรรยากาศภายในให้ความรู้สึกเหมือนเล้าหรูมากกว่ารถ SUV วัสดุหนังคุณภาพสูงไม้แท้ และงานตกแต่งที่ละเอียดทุกจุดสะท้อนถึงความใส่ใจ ในรายละเอียดหน้าจอโค้งขนาดใหญ่ที่พาดยาวทั่วแผงคอนโซล เป็นจุดเด่นสำคัญรวมหน้าจอเรือนไมล์ระบบความบันเทิง และระบบควบคุมต่างๆ ไว้อย่างลงตัวทุกอย่าง ดูทันสมัยใช้งานง่าย และออกแบบมาเพื่อผู้ขับขี่ และผู้โดยสารอย่างแท้จริง ความสบายคือจุดแข็งที่สุดของ Escalade เบาะนั่งขนาดใหญ่นุ่ม และรองรับสรีระได้ดีทำให้การเดินทางไกลเป็นเรื่องผ่อนคลายผู้โดยสารทุกแถว ได้รับพื้นที่วางขา และพื้นที่ศีรษะอย่างเหลือเฟือแม้แต่เบาะแถวที่ สาม ก็ยังนั่งสบายสำหรับผู้ใหญ่ระบบไฟ Ambient Light ช่วยสร้างบรรยากาศหรูหรา และผ่อนคลายขณะที่ระบบปรับอากาศขั้นสูงช่วยให้ทุกที่นั่งมีอุณหภูมิที่เหมาะสม ตลอดการเดินทาง ด้านเทคโนโลยี Cadillac Escalade จัดเต็มแบบไม่มีกักระบบ Infotainment ทำงานรวดเร็วรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทางคำสั่งเสียง และระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียม ที่ให้คุณภาพเสียงราวกับอยู่ในคอนเสิร์ตฮอลล์ระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงถูกติดตั้งมาอย่างครบครัน ช่วยเพิ่มความปลอดภัย และความมั่นใจในทุกเส้นทางทำให้การขับขี่ง่ายขึ้นและผ่อนคลายมากขึ้น ในด้านสมรรถนะ Cadillac Escalade แสดงให้เห็นว่าความหรูหราไม่ได้หมายถึงการขาดพลังเครื่องยนต์ ทรงพลังให้การเร่งแซงที่นุ่มนวลและมั่นใจ พร้อมความสามารถในการลากจูงที่น่าประทับใจแม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่ แต่การควบคุมกลับทำได้ดีเกินคาดด้วยระบบช่วงล่างขั้นสูงที่ช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนทำให้การขับขี่นุ่มสบายทั้งในเมือง และบนทางไกล Escalade ยังถูกออกแบบมาให้รองรับการใช้งานที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการขับใช้งานประจำวันการเดินทางไกลกับครอบครัวหรือแม้แต่เส้นทางที่ท้าทายเล็กน้อยพวงมาลัย ให้ความแม่นยำเหมาะสมกับรถขนาดใหญ่ห้องโดยสารที่เงียบช่วยลดความเหนื่อยล้าทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความสบายและความมั่นใจ ในเรื่องของราคา Cadillac Escalade จัดอยู่ในกลุ่มรถ SUV หรูระดับสูง แต่เมื่อพิจารณาจากสิ่งที่ได้รับทั้งความหรูหราเทคโนโลยีความสบาย และภาพลักษณ์หลายคนมองว่านี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าคุณไม่ได้จ่ายแค่ค่ารถแต่จ่ายเพื่อประสบการณ์สถานะและไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง สุดท้ายแล้ว Cadillac Escalade ไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่เป็นตัวแทนของไลฟ์สไตล์สำหรับคนที่ไม่ต้องการประนีประนอมใดๆ ทั้งในเรื่องพื้นที่ความหรูหรา และสมรรถนะหากคุณกำลังมองหา SUV ที่ให้ทั้งความโดดเด่นความสบาย และเทคโนโลยีล้ำสมัยในคันเดียว Escalade ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แข็งแกร่งที่สุดบนท้องถนนในวันนี้ หากคุณชอบรีวิว Cadillac Escalade แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดวิดีโอรีวิวรถหรูคันต่อไปจากช่องของเรา